สวัสดีครับบ่าวรันนี่ครับผม
สบายดีสตดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันยามแลงที่บ้านสวนครับผมคลิปนี้ก็ว่าจะขึ้นไปใส่ตุ้มดักกุ้งที่นาตีนภูพุ่นละเราก็ขึ้นมาแวะปลูกผักก่อนนะครับเรายังติดปลูกผักเมื่อวานยังไม่เสร็จเนาะ
จ้า
ก็พากันขึ้นมาตั้งแต่บ่ายสามตอนนี้ก็เวลาสี่โมงเย็นแล้วล่ะตอนนี้จะเพิ่งจะเสียหญ้าเสร็จนะครับก็ยังไม่ได้ปลูกผักเลยนะ
จ้า
ไปลุยงานกันต่อครับผม
ปึ๊บ
เพิ่งจะเปิดคลิปให้ชมกันนะครับ อันนี้ก็ ลุยงานตั้งแต่บ่ายสามนะครับ
จ้า
เสียหญ้าตั้งแต่พูนนะครับหน้าครัวพุ่นละ จนมาถึงตรงนี้นะครับนี่ ด้านหน้านี้ก็จะทำเป็นแปลงผักทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะปลูกกระหล่ำก่อนเนาะ
จ้า
กระหล่ำเหลืออีกหกหัวนะครับได้ปลูกกระหล่ำก่อน ส่วนฝั่งนั้นแล้วค่อยคิดว่าจะปลูกผักอะไรนะครับต้องปลูกผักที่อายุสั้น
จ้า
ถ้าอายุยาวปลูกไม่ได้เด้อนะครับเพราะว่าฤดูฝนตรงนี้น้ำท่วมนะครับ อ่าลุยงานกันต่อ
มาเลยมาเลย
จะได้ปลูกอยู่บอกวันนี้ ฝั่งนี้ดินไม่แข็งเนาะ
จ้า
ดินพอดีปลูกสบายนะครับ
พอดีคักเด้อนี่
ดินอ่อน
สตดำเลยคิดอยากเอาผักสลัดมาบงเพราะว่าคันเฮาบงผักสลัดนี่งามสุดยอดเลยได้ดินแบบนี้นะ
ๆผักสลัดบ่
มิน
ผักสลัดก็ฝั่งนู้นก็ได้ เมื่อวานเราก็ปลูกกระหล่ำฝั่งนู้นครับผมประมาณหกต้นเนาะ
จ้า
วันนี้ก็จะมาปลูกฝั่งนี้นะครับนี่ ผักเราก็น่าจะปลูกได้ประมาณสองฝั่งนะครับส่วนฝั่งนั้นนู้นน่าจะปลูกไม่ได้เพราะว่ามันติดต้นตะกบเนาะ
จ้า
มันกลัวมันไม่ขึ้นนะครับ ไปลุยเดี๋ยวค่ำครับผม
ปึ๊บ
เดี๋ยวไม่ทันขึ้นไปใส่ตุ้มดักกุ้งเด้อ
อู้
ยามเย็นเรามีนัดกันว่าจะขึ้นหาอาหารเช้านะครับ ใส่ตุ้มดักกุ้งไว้ลุ้นตอนเช้า
มื้อวานนี่บ่ได้พากันไปใส่เลยมื้อเช้าก็เลยบ่ได้กินอันขัวแมงตับเต่า
เมื่อวานอากาศหนาวมากนะครับ วันนี้กลัวแมงตับเต่าไม่เข้าตุ้ม วันนี้อยากร้อนๆนิดนึงก็เลยโอ้ไปหาใส่ตุ้มดีกว่านะครับ
จ้ะ
มา เดี๋ยวใส่ขี้วัวก่อนครับผม ได้ปะ
ได้อยู่จ้า
ฝั่งนี้ใส่อีกนิดนึง
เอาขี้งัวโหยลงแล้วก็ต้องกวดผสมกันกับขี้ดินเด้อจ้ะนี่ ให้ขี้งัวเพิ่นลงไปอยู่ทั้งลุม
กวาดให้เสมอกันเด้อ
จ้า
เวลารดน้ำจะได้ง่ายๆนะครับ อืม มาคนมาคนมา
จึ๊บ
แปลงพร้อมเรียบร้อย กี่ต้นนะ
สองสี่หกแปด
แปดบ่อ้าว
<laughs>
<laughs> นึกว่าเหลือหก
บ่แม่นแม่ค้าแถมให้หลายโพดบ่นี่
เราซื้อมาสิบห้าต้นดิ
จ้า
อ๋อ น่าจะไม่พอเด้อสะ มาเดี๋ยววางดูก่อนว่าจะอพอดีหรือเปล่า
อ่ะฟึบ
เดี๋ยวขนลงมาให้หมดก่อน
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
อืมโอ้ยพอดีอยู่ หนึ่ง
เป็นจังไดพอดีบ่
พอดี ฝั่งนี้อยากห่าง
นั่น
เดี๋ยวตั้งดูก่อนครับผม ชึบ ชึบ
โอ้โห
กระหล่ำก็น่าจะประมาณนี้
จ้า ป้าโถปลูกเบิดนี่คันเป็นหัวมกหมดทุกต้นนี่กินบ่หมดแน่นอนล่ะจ้ะเบิ่งพุ่น โอ้
โอเค ระยะประมาณนี้ล่ะ ห่างกันศอกหนึ่ง หลุมพอดีป่ะ
พอดีจ้า
โอเคเอาเก็บออกนิดนึงก้นมันนะ เก็บมันหลายโพดในถุง เก็บออกนิดนึงโอเคพอแล้ว ไม่ต้องเอาลึกมาก เออเดี๋ยวมันจะบวมน้ำนะครับ อันนี้มันเป็นดินเหนียวผสมดินทราย
จ้า
ลุ้นกันครับผม ฝั่งไหนจะสวยบรินี่ว่าฝั่งนี้อาจจะสวยนะ
เป็นจังได
เพราะว่ารู้สึกดินมันอุดมสมบูรณ์กว่าฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ
หญ้าก็รกรก
จ้า
เสียหญ้าเมื่อกี้ก็มักใหญ่นะครับนี่ตรงนี้รกมาก หญ้างามปลูกผักก็งามแน่นอนฝั่งนี้ บรินี่ก็บอกเคยปลูกกระหล่ำเด้อนะครับ ได้บ้านสวนนี่แหละ ก็เลยเริ่มปลูกผักนะครับ โอ้ โอเค สวยงาม
มาถ่ารุ่นกันเด้อจ้า ปลูกผักกะหล่ำปีแรกสิเป็นจังไดสิเป็นหัวย้อนอยู่บ่นี่ เพราะว่าซื้อมารอบก่อนซื้อต้นใหญ่รอบที่สองซื้อต้นน้อยมาทดลองปลูกเองว่ามันจะงามอยู่บ่มันสิใหญ่อยู่บ่
อันนี้สาวดำก็ไม่เคยปลูกนะครับ
แม่นจ้ะ
บริณีกับก็เคยปลูกคือกัน
<laughs>
<laughs> ที่นอนนาบริณีกับเพิ่งจะถมดินปีที่แล้วนะครับ
จ้ะ
ไม่มีที่ปลูกผัก แล้วก็เราก็เพิ่งทำบ้านสวนปีที่แล้วเหมือนกันนะครับ
จ้ะ
ก่อนหน้านั้นกับบริณีก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านกับบ้านอยู่ติดกันมาก บ่มีที่ปลูกผัก
โอ
แม่นก็เลย้ย้ายออกมานา ย้ายออกมานาก็ต้องถมที่อีกถึงจะมีที่ปลูกผักนะครับ
จ้ะ
ถมไปถมมาก็ยังบ่มีที่ปลูกผักอยู่ ก็เลยมาทำบ้านสวนอีกนะครับ เอาทำบ้านสวน มีที่ปลูกแน่นอนทีนี้
สมใจแล้วบ่ล่ะบัดทีนี่
อยากปลูกหยังก็ได้ปลูกครับผมบัดนี้ฮะ
จึ๊บ
มาสองต้นสุดท้ายบัดนี้ขอเด้อ
จ้า
จะได้ลุ้นนะครับ ว่าของใครจะสวย
จึ๊บ ฟึบ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเป็นคนปลูกว่าซั่นเอ้า มาทดลองปลูกไปพร้อมๆกันจ้าดูแลเอาเด้อผู้ใดปลูกทับน้ำหลังเด้อ
อันนี้หัวใหญ่แน่นอนนะครับ
พูน
ฝั่งนี้นะดินงาม
จ้า
ฝั่งนั้นนะดินทราย
จ้า เฮ้ยคือแต่ดอกมันก็อยู่แถวเดียวกันนี่ล่ะ
<laughs>
พูน อ้าวกวดไปขี้งัวกวดไปใส่หลายๆเดี๋ยวก็หัวมันเน่าดอก
อันดำๆนี่เนี่ยมันเป็นแกบนะครับเป็นแกบ บ่เป็นปุ๋ยเด้อ ต้องเอาขี้ไก่มาใส่ทีนี้
จ้า
จะได้หัวใหญ่นะครับ
อ้าว มัวแต่ว่าอยากให้งามหลายผัดสีเน่าซ้ำซะน้อเบิ่งพูนฮุบใส่ฮุบใส่ขี้งัวน่ะพูน
อันนี้บอกให้รดน้ำเยอะเด้อ ให้รดพอดีพอดีก่อน
จ้า
เพราะว่าดินมันมีความชื้นอยู่
ดินฝั่งเบื้องนี่รู้สึกว่าสุ่มแฮงอีหลีเด้จ้ะนี่ยังเปียกเปะๆอยู่นี่ดินทรายนี่นะนี่ บ่ได้คือฝั่งนั่นฝั่งนั่นผัดอยากแห้งไว้เพราะว่าฝั่งนั่นเป็นดินดาก
เดี๋ยวต้องรอดูช่วงประมาณหลังปีใหม่นะครับ คือเราขึ้นมาทำบ้านสวนตอนช่วงปีใหม่เนาะ มาขุดสระโอ้โหเผื่อจะขุดได้นะครับดินแข็งแข็ง
จ้ะ
ขึ้นมาปักเสาให้เขาขุดสระนะขุดบ่ได้นะครับ ดินแข็งเป๊กเลยล่ะ เอา
โธ่โธ่ขนาดนี้คือมาเอาบัวหดเอาเนาะ
ขณะนี้รู้สึกว่าจะสวย
โพูน
<laughs> สวยด้วยขนาดนี้
นี่ ป๊าดโธ่ พอแต่หดน้ำเท่านั้นละจ้าสดชื่นเลยเด้อผักกะหล่ำปี
อันนี้นะ บรินี้เคยเห็นเขาปลูกที่หนึ่งแบบเป็นสวนแบบสุดหูลูกหูลูกตา
อยู่ไส
อยู่ภูทับเบิก
อู้
ประมาณช่วงเเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ ก่อนเกี่ยวข้าวประมาณสักสามปีก่อน
จ้า
เคยขับรถไปเที่ยวภูทับเบิกคนเดียว
ป๊า
แม่แล้วก็ไปกางเต็นท์อยู่
ด
ผาหัวสิง
จ้า
โอ้โหลมแรงมากนะครับ
พูน
แล้วก็ขับรถขึ้นไปทางโซนอุทยานแล้วก็เห็นสวนกระหล่ำ
จ้า
หัวเท่านี้แหละ
ป๊อด
สวยงามมาก ไม่คิดว่าเขาจะปลูกกระหล่ำได้อยู่บนยอดภูเขานะครับ
จ้า โอ้
บรินี้ก็คิดอยากจะปลูกเหมือนเขาอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่มีที่นี่แหละ
<laughs>
เพิ่งจะได้มีบ้านสวนแล้วก็ได้ปลูกกระหล่ำนะครับ
ปลูกกะหล่ำก็ต้องมีที่ต้องมีระบบน้ำเด้อคันปลูกดำหัวสองหัวละปลูกโลดคันอยากปลูกหลายคือเพิ่นยันบ่ไหวเด้อ
มีโอกาสจะพาไปเที่ยวอยู่ภูทับเบิก
จ้า
คักแน่นอน
เดี๋ยวสตรัมจะรอเด้อ บ่ได้มีแค่สตรัมได้รอบ่ละนี่คันว่าวแล้วก็ได้
<laughs> รถพี่เสือจะขึ้นได้อยู่บ่ภูทับเบิก
<laughs>
สูงเลยเด้อนะครับ เหลือต้นมะเขือครับผม อันนี้มีถุงละประมาณสิบกว่าต้น
จ้า
อันนี้ถุงละสิบบาทอันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกเด้อวันนี้นะครับ ค่ำอีกแล้ว วันนี้ก็มีภารกิจตั้งแต่เช้าก็คือเอ่อกวาดข้าวเนาะ กวาดข้าวก็ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง
จ้า
แมนกวาดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงช่วงบ่ายก็ กวาดข้าวบ่ายโมงบ่ายสามเสร็จนะครับบ่ายสามก็วิ่งขึ้นมาบ้านสวนนี่
จ้า
เสียหญ้าได้กองบักใหญ่
โอ้ นี่
อันนี้ก็จะเอาไปคุมตีต้นไม้นะครับนี่ หญ้ารกมากหน้าบ้านนะ บริเวณกองน้อยๆนะครับ
มัวแต่พากันเฮ็ดเวียกจ้า เงยหน้าขึ้นมาทางไฮ่นาผัดฮู้สึกว่าตะเวนใกล้จะตกดินละเด้อบัดทีนี้เด้อ
ไป แต่ละวันก็ได้เวียกวันละเล็กวันละน้อยนะครับ
จ้า
ช่วงนี้เราก็มีกิจกรรมตากข้าวนะครับ ตากข้าวก็ได้วันกู้แล้วล่ะเมื่อลืนนะครับ
จ้า
พรุ่งนี้ก็ยังเด้อพรุ่งนี้ก็ตากข้าวอีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้ก็ น่าจะบ่ได้ไปใส่นะครับหรือว่ายังไงนะครับคอยดูอีกทีบรินี้อยากไปตกปลาอยู่ กำลังถามทีมงานว่าช่วงนี้ จุดไหนมีปลาขึ้นบ้างนะครับบรินี้ก็เหนื่อยคือการกวาดข้าว
พูนพูน
จะไปหาตกปลาสักหนึ่งวันอยู่นะครับเดี๋ยวดูก่อนมื้ออื่น เผื่อได้ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
จ้า
ไปขึ้นหาตีนภู หาอาหารเช้าครับผมขึ้นไปใส่ตุ้ม
เอาดีๆเด้อยกล้อซะเด้อ ตอนนี้พากันลุยลงมาในกลางไหนาเลยเด้อจ้าเบิ่งป๊าดโตพูดพูด
ชึบชึบ ตอนนี้แสงกำลังสวยเลยครับ วันนี้ได้ดูดวงอาทิตย์ตกดินที่นาตีนภูเด้อนะครับ
จ้า
โอ้โหบรรยากาศดีครับ นี่อันนั้นก็เป็นเถียงนาเราเองนะครับโอ้ยบรรยากาศดีสุดๆ ไป เรามีเวียกต่อนะครับ หาอยู่หากินตอนเช้าก่อนครับ
จ้า
วันนี้ขอแมงดาเด้อวันนี้เด้อ
นานเว้าอีกแล้
<laughs>
วมามือใดเว้ามือนั่นสมพอแล้วมันจังบ่เข้าตุ้มจักเทื่อ
มาใส่สองรอบแล้วยังไม่เจอแมงดาสักตัวเลยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ยหมานคักเนาะ
แม่นจ้า
ได้ทุกรอบนะครับแมงดา ไปน้ำแห้งหรือยังวันนี้ วันนี้เปลี่ยนไม้ ไปฝั่งนู้นวันนี้
พูนพูนสิไปนำเอาแมงดาให้ได้บ่ฟังนั่นนะ
ฝั่งนี้เราใส่สองรอบแล้วนะครับ
ตึ๊บ
อันนี้เป็นหนองน้ำของพี่สาวแม่นะครับเอ ข้าวข้าเจ้าก็ยังบอกมาเกี่ยวอยู่คุณนะ อันนี้รถเกี่ยวลงมาได้นะครับมันล่ม
เบิ่งผุ่นน้ำยังบ่ทันแห้งอยู่นี่
บ่
มีแต่น้ำเต็มอยู่
ไม่รู้วันไหนจะได้มาสูบหนองเด้อนะครับ ปีนี้รู้สึกว่า น้ำยังไม่แห้งเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าสูบก็ทั้งวันทั้งคืนพุ่นละ ปกติเรามาสูบหนองก็จะใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้แหละ แต่ว่าปีนี้โอ้ยน้ำเยอะมาก สูบหนองก็ไม่รู้จะแห้งตอนไหนนะครับ พี่นะ น้ำยังอยู่พี่นะครับ ไปได้อยู่บ่
ไปได้อยู่
ไปไปเลย
นี่นี่เบิ่งในน้ำนะ
เออฝั่งนี้แหละ แมงดามีแน่นอนฝั่งนี้ โอ้ฝั่งนี้ข้าเจ้ายังไม่ได้เกี่ยวข้าวอยู่นะครับนี่ ฝั่งด้านบนนี่ ลงได้หรือเปล่าฝั่งนี้
มาเลย
เป็นตาลงยากเท่าล่ะ
<laughs> เบิ่งผุนมันสิใส่ได้อยู่บ่ล่ะมีแต่กก้เข่าจมน้ำ
โอ แต่งตัวให้มิดชิดก่อนครับ เดี๋ยวได้ปิงขึ้นมา
ผุน ปิงหลายเด้ออยู่สระนี่นะ
อันนี้ทั้งหมดแปดตุ้มนะครับ มาพร้อมลุย
ไปเลย
เดี๋ยวข้ามครับผม โอ้โหน้ำเย็นมาก
เบิ่งผู้ปีนี้น้ำขึ้นมาฮอดพี่อีกปีกายนี่พากันมาใส่นี่น้ำอยู่เหลือแค่วังทางกลางแต่ว่าปีนี้น้ำยังตั้งหลาย เป็นได้เป็นตาใส่ได้อยู่บ่
เดี๋ยวเดินดูก่อน ได้หรือเปล่า
คืออยู่บ่น้อ
หญ้ารกมากฝั่งนี้
น่านเป็นจังไดล่ะอยากเปลี่ยนไม้ใหม่ก็ต้องได้ถางหญ้าใหม่เด้อ
แต่ไม้เด็ดมาก
พูน
มา เริ่มเลยอันแรก
ความละอยากได้กับแมงดาน่ะนำไปจนได้เบิ่งพูนบอกว่าใส่อยู่ฝั่งนั่นบ่ค่อยหมานแมงดาเพิ่นว่าก็เลยขอเปลี่ยนมาใส่อยู่ฝั่งนี่น่าจะแมงดาน่าจะเข้าว่าซั่น
ดูจากทำเลแล้วฝั่งนี้เด็ดกว่า
น่น
อุ้ย น้ำเย็นมาก
เลาะไปเลาะไปจ้าเบิ่งพูนเลาะไปเรื่อยๆเด้อเพราะว่าตุ้มดักกุ้งเพิ่นน่ะมีแปดอันจ้ะคันสิใส่แต่หม่องนี่บ่ได้เด้ต้องเลาะแต่พี่ไปพูนบ่แม่นสิรอบสระพูนบ่น้อ อากาศมันแห้งเย็นๆลงน้ำผัดแห้งเย็นกว่าเก่าเด้ออยากบอกว่าพูน อ่าฟ้าวเร่งมือเร่งมือตะเวนตกดินแล้วบ่เห็นหุงทางกลับเด้อ เดี๋ยวย่างมาหาเลาะเบิ่งอันหูหนูแถบโพนตัวนี้ก่อนจ้า มีพี่ๆ เอฟ ซี บอกบ่าวรันนี่ให้ไปหาขุบหนูแน่ว่าซั่นเบิ่งผู้เว้าพื้นหนูก็บ่ได้ทันชาวบ้านเด้อผู้ที่เขาเจ้าอยู่เถียงนาใกล้ๆเขาเจ้าก็ใส่บ่วงเอาก่อนเด้จ้ะเฮาอยู่ใกล้แฮ่งบ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเด้เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นก็ต้องได้กินก่อนเด้จ้านี่มีอยู่หูหนูนะแต่ว่าหนูน่าจะบ่มีแล้วล่ะนี่อันนี้หัวโพนอยู่ในกลางไหนาเลยมีแต่โพนกกหมากสมพอจ้ะคักแท้เด้อโพนนั่นน่ะสรุปได้ยืนชมวิวบัดที่นี่ปกติพากันขึ้นมาพี่นะบ่ได้ทันเด้อตอนตะเวนตกดินหันเด้อมื้อนี้ขึ้นมาทันตอนตะเวนตกดินอยากบอกว่าบรรยากาศหรือว่าวิวดีขนาดเลยจ้ะทางหลังสตดามจะเป็นภูเขาส่วนข้างทางหน้านี่นะเป็นวิวทุ่งนาจ้ะตอนนี้ก็หมดเป็นที่เหียบห้อยเด้อทุ่งนาสีทองจ้าฝั่งนาตีนภูเฮานะยังเหลือแค่ฝั่งนี้สองสามเจ้าเพิ่นบ่ทันเอารถลงเกี่ยวจ้าน่าจะอีกบ่โดนดอกเดี๋ยวเพิ่นก็เอารถลงเกี่ยวเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้ามามักนิยมปลูกมะเขือเทศแล้วก็ปลูกมักสาลีขายจ้ะอยู่พี่นะเพิ่นมักแท้เด้อเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็จะไถไถกบกบหน้าดินแล้วก็ปลูกมักสาลีละบัดทีนี้มีแต่นาเฮานี่ล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังเด้ทอแต่เฮ็ดนากินข้าวอย่างเดียวเพราะว่านาเฮาบ่มีทางเข้าจะปลูกหันปลูกนี่ก็ยากแล้วแล้วบ่นะบ่เห็นคนแล้วไปทางใดล่ะบัดทีนี้หิบมาหิบมาค่ำแล้ว
ไปเรียบร้อยครับผม ใส่ไปทั้งหมดแปดต้ม
อู้
เป็นหมายที่เด็ดมากฝั่งนั้น น่าจะได้แมงดาอยู่นะครับ
จ้ะ
ลุ้นกันมื้ออื่นพุ่นละช่วงนี้กับอากาศหนาวไม่รู้ว่าแมงตับเต่าจะเข้าอยู่บ่ มาใส่วันแรก โอ้โหครึ่งกระชามใหญ่
แม่นจ้ะ
มาใส่วันที่สองน้อยลงนะครับ อันนี้เรามาใส่ครั้งที่สาม
กินเลยกินแล้วต้องกลับเด้อบัดทีนี้เพราะว่าตะเวนตกดินไวไวซ้ำบ่หนามยังหนาวอีกมื้อนี้นะแต่ว่ามื้อนี้นะจังใดก็สิขึ้นมานอนบ้านสวนให้ได้เด้อมื้อนี้เด้อ
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะพ่นน้ำยาฮอร์โมนนะครับ เมื่อคืนกับผิดนัดอีกแล้ว <laughs> ว่าจะขึ้นมานอนบ้านสวนกินข้าวอาบน้ำเสร็จไปเข้าไปอยู่ในห้องแล้วก็ออกมาดื่มน้ำแต่โอ้อากาศคือเย็นแท้นอกเลย นอนที่นอนนาเหมือนเดิมนะครับ
จ้ะ
แต่วันนี้น่าจะขึ้นมานอนบ้านสวนนะครับ
จ้ะ
ไปไป
โยโยโยโอ้ย
เออ
โยโยโยอย่ามาเด้ออย่ามา
เอ
โอ้ยอย่ามาอย่ามา
ย เออ
<laughs> บ่าวรันนี่เร่งเลยเร่งเลยเร่งเลย ไปไปไป ต้องแตง ไปแล้วแลนลาอีพ่อแล้ว ไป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  พูนพูนคอฟฟี่กะ เด็กๆไปทางใดหมด
หารองเท้าหายอีกแล้ว
<laughs>
ใครเอาไป
พี่พี่หัวโพ้นพี่
ป้าโท
โมโม่ล่ะค่ะมาเล่นนี่
มีแต่มาน้อยครับผม บ้านก็ได้
ครับ ครับจะเกิดอีพ่อไปเล่น
ความดื้อคืออย่างไรพูนพูนพูน พูนพูน ไปแม่ไปแม่ ไปรดน้ำผักเสร็จหรือยัง
ยังจ้า
หิวข้าวแล้วครับผม
รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ภารกิจเราแต่ละวันก็โอ้โหเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ทั้งดูแลผักที่นอนนาดูแลผักที่บ้านสวนแล้วก็กิจกรรมกวาดข้าวช่วงนี้นะครับโอ้ย
<laughs>
จะได้นอนตอนไหนครับผม
จักหน่อยก็ได้นอนละจ้าแป๊บเดียวนี่นะนี่เบิ่งพูนข้าง
<laughs> ปลูกตั้งแต่พูนลงมานะครับ
จ้า
ปลูกผักนอนนาก็เยอะมากนะครับ นี่ พอขึ้นแล้วก็ดูแลไม่ทันเด้อทีนี้ อันนี้ผักบัวกับซีขนาดบักใหญ่นะครับ ที่นอนนาเราก็ ปลูกเกือบทุกผักนะครับนี่ ตื่นเช้าตอนเย็นก็ต้องได้ดูแลนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่บรินี่ ไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะ
จ้า
เพราะว่าเราตื่นมาแต่เช้าแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆนะครับนี่
จ้า
มะเขือเทศก็นี่เป็นดอกแล้วเด้อนะครับที่นอนนา
เนี่ย
อันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะครับ
จ้า
เป็นมะเขือเทศกินสด
แม่น
นี่อันนี้ปลูกไว้สองแถวนะครับ แถวนู้นเป็นพริกนะครับพริกก็ มีเกือบทุกรุ่นเนาะ
แม่นจ้า
อยู่บ้านสวนก็ได้กินเรียบร้อยนะครับ
จ้า
อันนี้กับแป้งถั่วนะครับ
เบิ่งพุ่น
นี่ ถั่วอีกสักหน่อยก็จะได้กินฝักแล้วเด้อนะครับ
ขึ้นเครือไว้ไว้นี่
อันนี้ก็ปลูกไว้สองแถวนะครับ
แม่นจ้า
แล้วก็ด้านหน้าข้าวโพดครับผม
นี่นี่แตกยอดหมดแล้วจ้า
ลงตลาดสารดำกับ ซื้อกินบ่อยมาก
จ้า
รอบนี้บรินี้ปลูกให้สี่แถวนะครับ
ป้าถูกกินบ่หวาดบ่ไหวแน่นอน
แต่ไม่รู้ว่าจะงามหรือเปล่านี่ <laughs> ต้นน้อยน้อยนะครับ
นี่
อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่ง
จ้า
แต่ยังไม่ขึ้นอยู่นะครับ ช่องบ่าวรันนี่ก็ไม่มีเวลาอัปเดตเลยนะครับ อัปเดตแต่เอ็ดเวียกอย่างอื่นนะครับ
จ้า
ที่นอนนานแล้วก็เวียกเยอะนะครับ นี่ ปลูกพริกปลูกผักตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านพูนนะครับ
นี่ดินน้อยๆก็ว่าปลูกครบทุกอย่างเด้อจ้า
ไป หาทำกับข้าวแล้วก็วันนี้จะขึ้นไปนอนบ้านสวนเด้อนะครับ
จ้า
พรุ่งนี้จะพ่นน้ำยาฮอร์โมนพริกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆกันแล้วกันเนาะ
จ้า
เรากับเอสวีตั้งแต่เช้านะครับ น่าจะกินข้าวต้ม
อู้
เอ้ยข้าวต้มใส่ไข่
จ้า
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าลาฟันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
ฝันดีจ้า พูนพูน้
โอ
โมโม่นี่ตามหลังอีแม่ต้อยๆ โมโม่ไปไปเร็วเร็วหากินข้าวเร็วไปเร็วเร็วเร็ว ไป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 